สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ ลักษณะป่าเขาเป็นอย่างนี้ เห็นนางแบบเดินไหมนะ เสื้อลายๆ นั่นนะ เนี่ย ก้มเก็บเห็ดแล้วจ้ะ ก็เราก็มาเก็บเห็ดกัน มากันสามคนจ้ะ สามออ
ดอกไม่สวยเลย เพราะว่ามัน โอ้ ดอกไม่สวยเลย
หายาก บ้านเราไม่น้อยหน้าใครนะเมื่อก่อน
กบ อ่ะ กบ
นั่งหาเห็ด
เป็นไง นู่น เคลียร์กัน
ร้อนแบบว่าจะเป็นลมอ่ะ
เออ น้ำไม่ได้เอามา มันแข็งอยู่ในรถละ
โอ้โห พี่น้องป้องปาย
พี่น้องเอ้ย ไปได้เห็ดเหลือง
ไปเปิดคลิปหลายอะ เขาพูดพี่น้องกันเวียนหัวหมดเลย <laughs> กว่าจะอนุมัติคลิปให้เขาได้ เราก็ต้องดูคลิปเขาก่อนนะ ทีนี้มีแต่คนพี่น้อง พี่น้องเราเมา เมาพี่น้อง ไม่มี
มะนาวแกหรือเปล่าพี่น้อง
ไม่ใช่ อันนี้ก็เอาแค่ไหน
พี่น้องเห็นเห็ด
อุ้ย หัก หัก
พี่น้องข้างหน้าเห็นไป
เห็น
เออ เห็นได้บ่
เห็น
ก็พี่น้องบ่เห็น
อู้ ยิ่งเปิดพระอบมายิ่งเจอ
พระอบพบนางโมรา
อย่าร้องเพลงว่าติดลิขสิทธิ์
เอา เว้าซื่อๆก็บ่ได้ติ
บ่ได้
โอ้ย พี่น้อง ข้อยคือลำบากแท้
เจอไหม
หลายอยู่เด้ มีคนเขาอันเห็นไหม พี่น้องนี่แหละ
หลายอยู่
รอยเขาเขี่ยกันแล้ว ลอดตาเขา
เขี่ยยังไกลเลย เออ ไปเก็บทางนี้ดีกว่า
เห็นบ่พี่น้อง ไปเห็นเห็ดแล้ว พี่น้องอย่าเหยียบเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ หัก หัวหัก หัว
โอ้ หัก
อุ้ย ดอกใหญ่เขาไม่เห็นอ้อย เนี่ย
ไหน
เนี่ย
ไม่เขี่ยเกินไง เขี่ยทับไง พรุ่งนี้เพื่อนไม่เห็นเหรอ
แม่หล่น อุ้ย ทับอ้อย
ฮะ
เนี่ย
โอ้ย จะฆ่าคนถ่าย
อุ้ย หัวก็หักเลย โอ้ย
นี่ฆ่าคนถ่ายทีนี้เลย
มันไม่มีแรงรุดมือ
โอ้ย ตาย ตาย ตาย
อากาศมันร้อน มันไม่มีแรง
ตายแล้วเพื่อนฉันจะเป็นลมในป่าไหมเนี่ย
แก่แล้ว
หมู่ข่อยจะเป็นลมได้บาดว่ามันข่อยได้บาดนี้
อากาศมันร้อน
ตาย
ไปกระโดดเล่นน้ำมันคือจะมีแรงเนาะ
ไปไหมล่ะ ไม่ได้เอามิกะอันมาด้วย เอามาก็นั่งบ่นร้อนในรถอีกแหละ
แอร์เย็นจะตายรถเขา
เขาผ่านไปได้ไงแก
ไม่รู้ เราเห็นดอกไกลเรานั่งอยู่ ดอกใกล้เราไม่เห็น
เนี่ยมันเยอะ ถ้าเขาไม่เขี่ย
เราช่วยเหยียบไหม โอ้โห ขุมหนึ่งโอ้ย
อย่าเหยียบนะเพื่อนนะ เห็นไหม
เราต้องช่วยทำมาหากิน
ช่วยกันทำมาหาใจนี่
<laughs>
ไอ้นี่ตัวเองเหรอที่ <laughs> งัดเพื่อนเด้บ้านี้ บอกไม่ไปแล้วเหนื่อยวะติมันก็ใจอ่อนมากับเราอยู่ดี
ไป ชวนมาจนได้
กลัวเพื่อนไม่มีงานทำไง
เหรอ ลงแหล่งตาเข้าหรือตาเรา
หลงตาเขา
แต่เรายังไม่ได้มาอะไรแถวนี้
แต่เรายังโอ้เหยียบซะเพื่อนเหยียบซะได้
ยัง
โอ้ยเขี่ย
แต่ว่าเราก็ต้องว่าแกจะเหยียบ นู่นน่ะ
ไหน
เหลือง
โอ้ยเพื่อน
ๆนู่นเลยอู้
ถอยตีนมาเนี่ย
สามดอกติดเรียงกัน มันใหญ่ไหม
ที่ตาหมกลงเหลงตาโน้ยคัดงัดที่ตีนโอ้ยเห็นไหมเนี่ย
<laughs> เฮ้ย
ดีก็ดีก็คนเอากระตาทับดอกว่าอุ้ยแตกเลยแกฉีกครึ่งเลย
ว่าได้ข่าวนั่นแหละ
มันอยู่ในย่า
เดี๋ยวมา
เดี๋ยวมันอ้าวเขี่ยไปโดนมัน เขี่ยไปโดนต้นเห็ดดอกเล็กกันสิ
เดี๋ยวนะ
ต้องเอาไปด้วย มันเน่า
ไม่มีเลยเนาะ กลุ่มหนึ่ง
โอ้ยเพื่อนเก็บไปเลยนะเพื่อนเอาเพื่อนไปข้างหลังเพื่อน
อะไร ข้างไหน เห็นอะไร
ไม่มีงานทำ
โอ้ยหา ดอกใหญ่ไหม เห็นอะไร ดอกใหญ่อะ
มันก็มี อันนี้ตาฟังนะแก
อู้ดอกใหญ่มากเลย
ดูเห็นไหมเพื่อน ระยะ5 เมตรเราไม่เล็งไม่พลาดหรอกเพื่อนโอ้โหโอ้โห เกือบแล้ว
เกือบลาโลกแล้ว
แก่เกินไปฮะ เหมือนคนบางคนแล้วเนี่ย45 ปีแล้วเนี่ยคิดว่าเนี่ยดอกเนี้ย
เท่าแล้วเท่าแล้ว เท่าแล้ว
เท่าแล้ว
ดอกสวยนะ ขาขึ้นไม่รอดนะ หาทั้งอุ้ยนี่
เหยียบนะ
ไม่
ตีตายเลย
เสียงอะไรนะ เสียงมอเตอร์ไซค์หรือจักรยาน
เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเพื่อน อยู่คนเดียว
เอาเต็มยศแบบนั้น
เอาเป็นยศปกติ โอเคนะ ถ้าได้ประมาณนี้นะ
โอ้ย มันจะได้หรือ นู่นไงข้างในอีก อีกไหม เห็นไหม
ดีนะเพื่อนไม่เหยียบก่อน
มาตะกร้าอีก ข้างตะกร้าด้วย
อื้อหือ ที่ใส่เนี่ยเอามาเหมือนเพื่อนเลยนะ เฮ้ย มันอยู่ใต้นี้ด้วยนะแก
โอ้โห
ไม่ใช่เหยียบแล้วเหรอเรานะ ตีนเรา
ไม่รู้เลย
ถ้าเจอแบบนี้คิดว่าเหยียบไปแล้วมั้ง
เอาหญ้าออกแบบ โห อยู่ในหญ้าเนาะ อยากออก
มันรอเวลาขึ้นมา
เจออะไร
ตามหาตรงนี้แหละเมื่อกี้นี่
เนี่ย
มาตามหาตรงนี้ไง เออโห จากไม่เคยเปิดหน้า ไม่เคยเปิดตัว เปิดเนื้อเปิดตัวนะคะ วันนี้จัดไป
หน้าแดงหมดเลย ร้อน เมา
เมาแดด
โอ้ แป๊บเดียวดำเลยโอ้
เมาแดด
ข้อมือ
ขนาดมันไม่ได้ไปไหนนะ เอออยู่แต่ในบ้านนะ
เมืองนอก เมืองนอก
เห็นไหมน่ะ
สวยดีอ่ะ
เออ เพื่อนไม่เชื่อ
ดอกอะไร ไหน ไหนว่าเรดาร์
เรดาร์ไม่ได้แล้ว เพื่อนไม่ได้สายตา
โอ้ เยอะว่ะ หลายดอกเลย อ้อยเพียบเลย เห็ดแล้วเนาะ เห็ดแล้วเนาะ เห็ดมันปู เห็ดมันปู เออ
หมดยัง
ยัง
แค่เนี้ย
นู่นอีก
เดี๋ยวไปดักหน้า ตรงไหนวะ
มุ่นอีปุ้ย
มันจะดอกใหญ่ ถ้าไม่มีคนมา
มันมีป่าไหนที่เขาไม่เข้ามั่งอะ
ไม่มี
หัวหัก หมุนอุ้ยปุ้ย
ไปหายายแล้ว นั่งเอา ต้องเอาไอ้เบาะไปด้วยแล้ว รอบหลัง ไม่ได้แล้ว ก้ม
ไม่อยู่ เก็บเห็ด ไป อะไร
เห็นอะไรเนี่ยเห็นอะไรนะเพื่อนเพื่อนอย่าเหยียบ
อะไร อะไร ยังไง
เพื่อนอย่าเหยียบนะ
เห็นแล้ว
แล้วก็นี่
หากินข้างทางเนาะ
หากินข้างทางก็พอแล้วละโอ้ยขาใหญ่ ขาใหญ่มันขาเราเลย ปวดหัวมากเลยมันร้อนจัดแก
ไม่เป็นลม
อันนี้มันเอามันไปด้วยเพราะว่ามันติดมือมา
ลมเย็นดีนะ ลมเย็นดีนะ ตรงนี้ พัดโบยโบย
เห็ดมันปนกันแล้วเนี่ย เดี๋ยวก็ดำคิดว่าเพื่อนจะเจอไหม
ถ้ากิ่งไม้หล่นใส่นี่ แค่กิ่งเล็กๆเราก็ว่าเราจะเป็นลมได้
เพราะมันจะเป็นอยู่แล้วไง
<laughs>
เป็นอยู่แล้วนักเลงเนาะแต่ว่าจะไปเตะเพื่อนนะ หมั่นไส้มาต้มก็ง่ายเลย
<laughs> คนกำลังมองซ้ายมองขวา
กลัวเพื่อนเก็บเห็ดเนาะ ต้องตด
เดินตามตูดนี่ <laughs> ชนตูดใช่บ่
ต้องตดรัดไว้ก่อนเดี๋ยวเพื่อนมาเหยียบเห็ดไง ดูเป็น
เขาถ่ายทำไมยังใหญ่อะ
ไม่รู้
ดอกใหญ่นะ
ไม่รู้
ตาก็มองซ้ายมองขวา
กลัวเพื่อนเหยียบ
สายตาเรดาร์
กำลังจะพูดว่ากิ่งไม้ที่แบบ โอ้โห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 
ไม่ใช่กิ่งไม้
เคลียร์โอ้โหเคลียร์ ปิดไว้
ห่อไว้อีก
เอ้าถมไง
กบหลุม
ถมไง
อืม โห ทับมัน เสียดาย หลงตาเจ้าของ โอ้ฮะ โอ้ ลา หลงตาตัวเองนี่แหละจ้า ไม่ต้องหลงตาคนอื่นดอก จะเหยียบแล้ว เหลืออีกนิดเดียวเอง ว้าว ได้ดอกใหญ่ เดี๋ยว ตั้งกล้องดีก่อน เห็นดอกนู่น เกือบเหยียบ เราต้องเดินเลาะไปเลาะมาแล้วจ้ะ งั้นไม่ได้ <coughs> เดินไปที่เก่า เดี๋ยวมันได้เห็ด ตั้งไม่ได้ โอ้ย วาย ลาขึ้น โอ้ ยังหลาย อันนี้อีก โอ้ย ถอนให้อ้อยนะ นี่ บัง นี่ต้องใช้
ผ่านอ้อยไปไม่ได้เพื่อน อือหือ นู่นนู่นนู่น เพื่อนเดินหนีเห็นไหม
เขาอยู่ในนะ
ก็ยังมีเจ้า
ขี่อยู่ อย่าฟ้าว อย่าฟ้าว ตดตอนอยู่ โอ้ย หักเลยหัว จักอะไรเป็นอะไร หมุนอุยปุยเลยจ้ะ ได้ไม่หลายดอก หลายอยู่นะ หลายกษัตริย์เลยจ้ะ คลิปนี้ก็ขอลากันเลยจ้ะ บ๊ายบาย